จุดนี้คืออะไรทำไมอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ชาติบ้านเมืองของเรานะคะ ออกมาแล้วค่ะเลขแรกทุกคน อืมสวัสดีค่ะ วันนี้เรไรจะพาทุกคนมามูมาขอโชคขอลาภนะคะใน อี พี นี้นะคะเราอยู่กันไกลมากเลยค่ะวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดระยองค่ะทุกคนเราควรที่จะไปมูที่ไหนดีนะเราควรที่จะไปวัดไหนดีนะ มีคนแอบคิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นที่ใดที่หนึ่งที่ตรงกับที่เรไรคิดแน่นอนนะคะอ่ะเรามาเข้ารายการกันเลยดีกว่าค่ะวันนี้เรไรให้โชคนะคะพามาวัดละหารไร่นะคะหรือว่าโอ้โหวัดชื่อดังของจังหวัดระยองนั่นเองนะคะรู้สึกว่าใครมาระยองแล้วต้องพลาดไม่ได้กับวัดนี้ต้องเรียกว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองเลยก็ว่าได้นะคะเป็นวัดที่ดังระดับประเทศด้วยเพราะว่ามีเกจิชื่อดังนะคะเพราะว่าวัตถุมงคลของเขานั้นโอ้โหบอกเลยว่าหลักล้านทั้งนั้นเลยค่ะตอนนี้เป็นหลายสิบล้านแล้วด้วยสำหรับคนที่บอกว่าชอบเล่นพระดีกว่าเนาะเซียนพระเอ่ยคนที่ชอบแบบว่าวัตถุมงคลนะคะวัตถุมงคลอย่างหนึ่งที่เลไลรู้สึกสะดุดมากเลยนั่นก็คือขุนแผนพลายกุมารเอาจริงๆเลไลก็ไม่ได้มีความรู้มากเท่าไหร่นะคะแต่อยากจะถามว่าเอ้ยทำไมชื่อขุนแผนเหมือนเหมือนบ้านเราสุพรรณบุรีคือก็มีขุนแผนไงแล้วทำไมที่นี่ถึงดังคือทำไมขุนแผนมาที่นี่หรือว่าอะไรยังไงนะคะแต่ว่าเราก็อาจจะยังไม่สามารถรู้ได้พระปิดตายันยุ่งทุกคนอันนี้ก็ขนลุกค่ะก็ยังมีวัตถุมงคลที่เป็นเหรียญเป็นอะไรอีกหลากหลายเลยนะคะเขาบอกว่าโอ้โหราคาหลักล้านล้านทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนเอาละค่ะตอนนี้นะคะที่เรายืนอยู่นะคะด้านหลังก็จะเป็นองค์หลวงปู่ทิมนะคะโอ้โหสง่างามมากเลยองค์ใหญ่มากๆนะคะเดี๋ยววันนี้เลไลจะพาทุกคนไปไหว้ไปมูนะคะหลายจุดเลยภายในวัดเยอะมากๆค่ะแล้วเมื่อกี้ตอนแรกเลไลไลฟ์สดไปช่วงหนึ่งก็มีแฟนคลับมีคนที่เคยมาวัดนี้แล้วเขาก็บอกว่าให้ไปด้านหลังวัดด้วยมีสะพานสวยมากเลยมีจุดโฟกัสเยอะมากๆเลยนะคะยังไงใครดูรายการแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรไรด้วยนะคะเรา on กันสองช่องนะคะทางช่อง V6 TV แล้วก็เรไร Channel นะคะฝากทุกคนเป็นกำลังใจติดตามให้ด้วยเราจะได้มีแรงนะคะที่จะพาทุกคนไปมูไปขอโชคขอลาภกันในวัดต่างๆใน อี พี ต่อๆไปนะคะไปกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราขอขึ้นไปด้านหลังขึ้นไปไหว้สักการะหลวงปู่ทิมกันก่อนเป็นอันดับแรกแล้วเดี๋ยวจุดต่อๆไปตามไปดูกันค่ะว่าเรไรจะพาไปจุดไหนของวัดบ้างไปกันเลย พระที่เราแบบว่าเรียกว่าศรัทธาหลายๆองค์นะคะเพราะว่าชอบบรรยากาศที่เป็นพระองค์ใหญ่แบบนี้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยเรารู้สึกว่าเราเหมือนมีพระคุ้มครอง <laughs> เหมือนมีแบบเหมือนมีพระคุ้มครองเราจริงๆค่ะแล้วรู้สึกถึงความแบบเขาเรียกบารมีความแบบศรัทธามันแผ่กระจายแบบทั่วมากๆเลยพอยิ่งแบบความความรู้สึกของเรไรนะเวลาเรไรไปเจอพระองค์ใหญ่แบบนี้แล้วเรไรชอบแบบ ชอบมองไปที่ตาเพราะเรารู้สึกว่าเรากำลังจะบอกว่า เห็นหนูไหมหนูมาวันนี้ หนูมาขอพรหนูอยากมีความสำเร็จอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยให้แบบจำหน้าเราไว้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะแบบว่า เออมาแล้วก็อยากได้ความสำเร็จกลับไปแล้วคือการไหว้ไม่ว่าจะเป็นไหว้อะไรก็ตามคือเราต้องจ้องหน้าค่ะทุกคนเราต้องจ้องหน้าท่านจ้องตาท่านแบบนี้นะคะ จริงๆไม่ใช่แบบอ่ะพระอยู่ตรงนั้นแล้วเราก้มไหว้แบบนี้จริงๆต้องจ้องตาแล้วก็ขอพรไปด้วยค่ะ เอาละค่ะทุกคนจุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่สองที่เรไรจะพาทุกคนมานะคะเป็นศาลาเก่าดั้งเดิมเลยหลังจากที่เราไหว้หลวงปู่จากด้านบนตรงนู้นองค์ใหญ่มาแล้วนะคะเราก็จะเดินผ่านตรงจุดนี้เป็นจุดที่สองนะคะแล้วก็เดินเข้ามาในนี้นะคะก็จะมีหลวงพ่อนะคะที่เป็นดั้งเดิมที่เขาเรียกว่าคู่วัดมาตั้งแต่ดั้งเดิมเลยก็ว่าได้นะคะก็จะมาไหว้กันตรงนี้ก่อนแล้วเราก็จะมาด้านซ้ายมือนะคะก็จะมีหลวงปู่ทิมนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอัฐิอัฐินี้อันนี้ก็คือคือตรงนี้คือเป็นของจริงนะคะก็ใครที่เข้ามาตรงนี้ก็จะได้ไหว้นะคะองค์พระพุทธรูปที่เป็นองค์ดั้งเดิมนะคะแล้วก็หลวงปู่ทิมตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวเรไรขออนุญาต ไหว้ก่อนแล้วกันนะคะ องค์นี้คือแบบว่าอันนี้เขาเรียกเหมือนเป็นหุ่นขี้ผึ้งป่ะแบบเนี้ยหุ่นขี้ผึ้งเนาะ คือรูปปั้นเหมือนเลยค่ะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปกันเรามีอีกหลายจุดเลยค่ะทุกคนที่จะพาทุกคนไปนะคะวันนี้ ไปกันจุดที่สามเลยดีกว่าค่ะไม่เสียเวลา เอาละค่ะทุกคนจุดนี้ก็เป็นจุดที่สามนะคะที่เรไรพาเข้ามานะคะตรงนี้เป็นวิหารนะคะเราสังเกตว่าด้านหลังของเรไรนะคะจะเป็นวิหารที่มีพระพุทธรูปอยู่นะคะแต่ว่าอยากจะบอกเลยว่าตรงนี้ เดิมทีเลยอะค่ะเขาจะมีเห็นไหมคะคือเล็กมากเรไรก็เพิ่งจะเห็นว่าแบบ เออทีมงานบอกว่าประวัติของเขาคือมีแค่จุดตรงสีขาวๆเนี่ยค่ะซ้ายกับขวาคือจะเป็นวิหารที่เล็กมากจริงๆเลยๆก็ไม่ค่อยเห็นวิหารที่เล็กขนาดนี้นะคะใครที่เคยมาก็อาจจะเคยเข้าไปกันแล้วเนาะแต่ว่าเรไรเขาบอกว่าผู้หญิงห้ามเข้าใช่ไหมเขาเรียกว่าหลวงปู่ทิมเนี่ยจะคอยทำพิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลด้วยแล้วก็จะไม่ได้มีใครเข้ามาได้ทุกคนนะคะก็จะมีจำกัดจำนวนคนเหมือนกันไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เรไรอยู่ที่ศาลาเก่านะคะเรียกได้ว่า ตรงจุดนี้พีคสุดเลย นะคะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือประชาชนที่มาวัดนี้มาเที่ยววัดนี้นะคะก็พลาดไม่ได้ที่จะต้องเดินมาจุดนี้กันทุกคนมาขอพรขอบารมีขออะไรต่างๆก็ต้องมาจุดนี้กันเลยค่ะเพราะว่าเรไรเองก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันนะคะแล้วแบบพอทราบปุ๊บขนลุกเลยเหมือนกันเพราะว่าด้านหลังของเรไรเนี่ยเขาเป็นซุ้มประตูเก่าอะจริงๆเรไรไม่เคยรู้เลยนะคิดว่าซุ้มประตูก็คือจะต้องอยู่ด้านหน้าของวัดตรงนู้นน่ะแต่คือเนี่ยเป็นซุ้มประตูที่เป็นวัดดั้งเดิมหลายร้อยปีแล้วเมื่อก่อนวัดเขาก็จะมีแค่ตรงนี้ค่ะแล้วก็มีซุ้มประตูตรงนี้แล้วที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือเป็นพระปิดตานะคะยันยุ่งเออจะบอกว่าวัตถุมงคลอันนี้แหละค่ะที่สร้างชื่อนะคะให้กับหลวงปู่ทิมและหลวงปู่ทิมก็เป็นผู้จัดสร้างวัตถุมงคลนี้ด้วยนะคะอุ้ยขนลุกเออขนลุกอ่ะทุกคนคำว่ายันยุ่งเนี่ยมันเป็นยังไงเรไรก็เอ๊ะอ่านประวัติแล้วก็เอ๊ะเหมือนกันนะเพราะว่าชื่อแปลกๆจริงๆต่อท้ายแล้วเนี่ยน่าจะเป็นแบบเออภาษาอะไรที่สวยๆอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าอันนี้เราเป็นพระปิดตายันยุ่งยันที่เป็นแบบอยู่ด้านหลังขององค์พระปิดตาที่เป็นแบบเขาเรียกว่ายุ่งยุ่งนิดนึงอะไรประมาณนี้เป็นที่มานะคะที่หลายๆรู้มาหลังจากตรงนี้ไปก็จะเป็นเป็นกุฏิดั้งเดิมของหลวงปู่ทิมนะคะที่เรารู้จักกันท่านใช้ชีวิตเรียบง่ายสมถะมากฉันข้าวเจ็ดโมงเช้าทุกวันวันละแค่หนึ่งมื้อคนที่เห็นตรงนี้นะคะมีไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือบารมีเอ่ยขอสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาความสำเร็จต่างๆใดๆก็ตามนะคะที่ทุกคนพึงปรารถนาทุกคนจะต้องมาลอดซุ้มประตูนี้เขาบอกว่าพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นทุกข์หรือว่าความสำเร็จใดๆก็ตามที่ขอสำเร็จแน่นอนนะคะแล้วตอนที่เราลอดไปเนี่ยให้เราอธิษฐานด้วยไปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนเรไรก็ มีจุดมุ่งหมายที่อยากจะขอแล้วเหมือนกันเพราะว่ามีโอกาสได้มาครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะเดี๋ยวเรไรจะมาขอพรตั้งจิตตั้งมั่นให้ทุกคนนะคะที่ชมคลิปตอนนี้ที่กำลังจะลอดไปพร้อมๆกันภาวนาอยากได้อะไรหรือว่าอยากพ้นเคราะห์พ้นทุกข์พ้นโศกใดๆนะคะก็ตามเรไรมาค่ะ เฮ้ย และเราก็ต้องหันหลังกลับมาค่ะทุกคน เพราะว่าเราอยากจะรู้ว่า พระปิดตายันยุ่งคืออะไรแบบไหนนะคะ หลังจากที่เราลอดซุ้มประตูมาแล้วขอพรมาแล้วนะคะ ทุกคนขอได้ไหมขอตามเรไรแล้วใช่ไหม ต้องมีหลายคนหลายคำขอนะคะ ก็ขอให้สมหวังกันทุกคนกันละกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ สิบหก มิถุนาหนึ่งแปด หลังหลวงปู่เสียไม่กี่ปีเนาะตรงนี้ค่ะเป็นที่มาของยันยุ่งเห็นไหมคะ ยันยุ่งคือเป็นแบบนี้เลยเขาก็จะมียันอยู่ด้านหลังของวัตถุมงคล ก็คือพระปิดตานั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ ตามนั้นเลยอืมเราก็เพิ่งจะได้รู้เนี่ยแหละนะ เป็นความรู้ของเราอีกอย่างหนึ่งว่าแต่ใครมีบ้างคะทุกคน มีก็ส่งส่งมาให้บูชาบ้างก็ได้นะคะเอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปชมกุฏิเดิมดั้งเดิมเลยที่ หลวงปู่ทิมท่านได้ เขาเรียกว่าทำวัดอยู่ตรงนี้นะคะ เราไปดูกันว่า ชีวิตประจำวันของท่านสมถะแค่ไหนหรือว่าเรียบง่ายแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในนะคะ กุฏิของหลวงปู่ทิมแล้วนะคะ ก็จะเห็นนะคะตรงนี้ก็จะเป็น หุ่นขี้ผึ้งที่จำลองเป็น หลวงปู่ทิมแบบว่าเหมือนเลย แล้วที่เรไรเมื่อกี้แอบไปส่องมานะคะ ทุกคนคือเล็กมากๆค่ะทุกคนแล้วก็มีแค่เตียงนอน มีพระพุทธรูปอยู่ด้านในนั้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่านี่ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าตรงนี้นะคะประตูก็เล็กๆค่ะ คือทุกอย่าง เล็กเล็กสมถะมากๆเลยค่ะ แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันของหลวงปู่ทิมเนี่ยคือเรียบง่ายมากทุกคน คือเรียบง่ายแบบไหนฉันเจ็ดโมงเช้าทุกวันเวลาเดียวนะคะ ตลอดเวลาที่เป็นพระมาเลยก็ว่าได้ ก็เรียกได้ว่าเป็นพระที่สมถะจริงๆ ไม่ได้มีชีวิตหรูหราหรือว่ามีห้องนอนที่ใหญ่โตหรือว่าอะไรเลยถึงแม้ว่าลูกศิษย์ลูกหาจะมากมายก็ตามนะคะ วันนี้ดีใจที่ได้มาถึง กุฏิของหลวงปู่นะคะ แล้วก็ยังมีพระพุทธรูปที่อยู่บริเวณกุฏิหลวงปู่ก็ยังมีอีกหลายองค์นะคะ เข้ามาแล้วก็สามารถเข้ามา กราบไหว้ขอพรกันได้นะคะแล้วก็ตรงนี้เลยก็จุดที่อยู่หน้าห้องเลยข้างๆห้องเลยก็คือรูปปั้นเหมือนหลวงปู่ทิมเป็นขี้ผึ้ง นะคะเหมือนมากค่ะรู้สึกว่าในวัดนี้จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งซะส่วนเยอะด้วยเนาะแล้วก็อยากจะบอกอีกนิดนึงค่ะทุกคนว่าบริเวณวัดเนี้ยจริงๆกว้างมากเลยนะคะที่เรไรเดินอะแต่ไม่ร้อนเลยเย็นแบบเย็นมาจากข้างในอะรู้สึกว่าเย็นมาจากข้างในนี่ใส่เสื้อแขนยาวมานี่คิดว่าจะร้อนมากนะไม่ร้อนค่ะทุกคนรู้สึกจริงๆได้ถึงความแบบร่มรื่นเย็นบารมีหลวงปู่แบบ ทำให้เรารู้สึกร่มเย็นด้วยมั้งก็เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะทุกคนก็ยังมีค่ะยังไม่หมดนะคะทุกคนเราจะไปจุดอื่นกันต่อนะคะใครที่มาอย่าลืมนะคะมาลอดซุ้มประตูนะคะแล้วก็มากุฏิหลวงปู่ทิมกันไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะทุกคนเรียกได้ว่า เป็นพิพิธภัณฑ์ของเก่าของสะสมของหลวงปู่ทิมก็ว่าได้นะคะอย่าลืมแวะมาเที่ยวชมนะคะขึ้นไปชมพิพิธภัณฑ์กันก็ได้นะคะว้าวเหมือนกันนะคะทุกคนเห็นไหมคะเดี๋ยวก่อนอันเนี้ยคือหลายๆอยากรู้ก่อนสิ่งแรกเลยทีมงานรู้ไหมทำไม พระถึงเป็นสีนี้เจอตรงด้านหน้าปุ๊บก็คือเป็นพระสีนี้เลยหรือว่าเขาพ่นเป็นสีนี้เอง ใครมีความรู้บอกหน่อยนะคะว่าเพราะอะไรนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น มีหลวงพ่อร่มเย็นเป็นสุขโอ้โหคือชื่อหลวงพ่อคือดีมากเดี๋ยวเราขอนั่งไหว้แป๊บนึงแป๊บเดียวนะคะทุกคน สาธุแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีจุดให้ถวายเทียนแพรนะคะก็แล้วแต่ตามศรัทธานะคะหลวงปู่ก็อาจจะเก็บเอาไว้เพราะว่ามีลูกศิษย์มาถวายเอ้ยแล้วก็หลวงปู่เองก็ใช้ด้วยเป็นเป็นเป็นของที่หลวงปู่ใช้ด้วยนะคะที่อยู่ในนี้ไม่ใช่ว่าเป็นของที่ ลูกศิษย์เอามาฝากอย่างเดียวโหอีกฝั่งหนึ่งค่ะทุกคนนี่เป็นแบบที่เขาแบบไว้เทียนอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้อันนี้กบอันนี้ที่เลื่อยกบใส่ไม้อะไรประมาณนี้ ทุกคนคะตรงนี้คือพีคสุดเลยที่หลายๆเห็นนะคะคืออันนี้คือไม่ใช่ถ้วยชามหม้อไหหรือว่าแจกันแล้วนะคะทุกคนอันนี้คือตำรายาโบราณซึ่งมีเยอะมากๆแล้วเก่ามากๆเลยทุกคนก็อาจจะมีทำยากันเองบ้างปรุงยากันเองบ้างเพราะว่าหลวงปู่ทิมอ่ะเขาก็นับถือเหมือนแบบมีพระฤาษีด้วยนะพระฤาษีเขาก็จะเป็นประมาณว่ามีเรื่องพวก การตำรับตำรายาพวกนี้บ้างอยู่แล้วนะคะก็ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์เลยทีเดียวขนลุกเลยเมื่อกี้เห็นคือคือเป็นตำรายาจริงๆค่ะทุกคนทุกคนก็ได้เห็นกันแล้วนะคะได้ชมกันไปคร่าวๆแล้วเนาะเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะก็นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่ทิมนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกจุดหนึ่งเรไรจะพาไปเรียกได้ว่าจุดนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเพราะว่าเป็นจุดที่เราอยากจะรู้เรียกว่าเราอยากจะรู้ดีกว่านะคะว่าคือวัดละหารไร่เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ด้วยอืมคือเราก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะเป็นแบบหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ยังไงมีอะไรที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทำให้เราแบบเนี่ยตอนนี้อยากรู้แล้ว เราก็ไปรู้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะไปหาคำตอบกันอีกที่หนึ่งจุดด้านหลังตรงนู้นเลยค่ะไป ด้านหลังของเรไรทุกคนเห็นไหมคะ จุดนี้คือจุดที่เรไรจะพามาที่บอกว่าเราจะมาหาคำตอบกันนะคะว่าจุดนี้คืออะไรทำไมอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ชาติบ้านเมืองของเรานะคะ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าตรงนี้เกี่ยวกับพระเจ้าตากนิดนึง จะบอกว่ากรุงศรีอยุธยาแตกพระเจ้าตากเนี่ยจะต้องไปรบที่จันทบุรี แล้วจันทบุรีเนี่ยต้องผ่านระยองก่อนนะคะ ท่านก็ผ่านระยองมานะคะ แล้วพบว่าตรงนี้เป็นบรรยากาศที่ดีร่มรื่น แล้วก็มีแม่น้ำหลายๆสายนะคะ มาบรรจบด้วยกัน เรียกว่ารวมไพร่พลด้วยดีกว่าที่จะไปตีเมืองจันทร์นะคะ จะมีม้ามีช้างลงไปอาบน้ำอาบท่าอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตรงจุดเนี้ยเขาบอกว่าจะเป็นน้ำวนด้วยที่รู้มานะคะ เรียกได้ว่าน้ำมีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาปุ๊บพิธีกรรม พิธีการต่างๆของพระเจ้าแผ่นดินนะคะ การทำพิธีกรรมที่เรียกได้ว่ามีความสำคัญกับแผ่นดินของเรา ก็จะมาเอาน้ำนะคะ น้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ที่เป็นน้ำวนนะคะ หรือว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แบบเนี้ยเอาไปร่วมพิธีกรรมต่างๆ ทุกวันที่สิบของเดือนเนี่ยเขาจะมีการแจกน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสามารถมาตักได้เป็นความเชื่อ นี่แหละก็เป็นในหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ที่พระเจ้าตากสินได้มาเสด็จมารวมพลตรงนี้นะคะ ก่อนที่จะไปตีเมืองจันทร์นะคะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดที่พีคที่สุดในรายการก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าทุกคนก็อาจจะรอจุดนี้กันอยู่เป็นจุดสุดท้ายท้ายสุดที่จะได้ทั้งความรู้เรื่องพระขุนแผนนะคะ แล้วก็ตัวเลข ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเลข บางคนก็รอบางคนก็ไม่รอ ความเชื่อนะคะทุกคน ความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลาเรือนพระขุนแผนนะคะ ทุกคนเราก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการไหว้ขอพรขอโชคขอลาภขอตัวเลขปังๆกันนะคะ ด้านในมีอะไรกันบ้าง เราก็อยากจะรู้แล้วเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้มีแค่พระขุนแผนเท่านั้นนะคะทำไมถึงศักดิ์สิทธิ์ก็เขาเรียกว่าวัตถุมงคลอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อเลยของหลวงปู่ทิมนะคะ นั่นก็คือพระขุนแผนพลายกุมาร เรียกได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่สร้างชื่อให้กับหลวงปู่ทิม แล้วก็วัดละหารไร่แห่งนี้เลยทีเดียวค่ะ ไปข้างในดีกว่าค่ะ ไม่รอรีค่ะ เพราะว่าตัวเลขรอเราอยู่ไป เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าที่เขาจะให้จุดธูปไว้ด้านนอกนะคะ เพื่อไม่ให้มีควันมีอันตรายนะคะ ที่อยู่ในนี้เพราะว่าพรมก็จะเยอะนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ สาธุนี่คือพระขุนแผนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรไรขอนั่งดีกว่าเนาะ โอ้ยข้างในเย็นมากเลยค่ะ ตอนนั้นเรไรเห็นคลิปของรายการพี่หนุ่มมั้งคะ พี่หนุ่มคงกระพันเนาะกับพี่แท่งรู้สึกว่าเขาจะเป็นพระขุนแผนเนี่ยอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้ไม่ได้สร้างศาลาแห่งนี้นะคะ อันนั้นก็ดูแบบขลังมากๆนะคะ นี่ค่ะ เราจะรู้เลยว่าพระขุนแผนเนี่ยจะมีรูปทรงที่เหมือนกัน เพราะว่าเราเห็นปุ๊บแล้วเราจะรู้เลยว่านี่คือพระขุนแผนนะคะ ใครอยากได้อะไรอธิษฐานขอพรกันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าด้านขวาก็จะมีนะคะ เดี๋ยวเรไรขออ่านนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็น พ่อขุนแผนนะคะ ก็ตรงนี้ก็อธิอธิษฐานตรงนี้เขาให้ไหว้ดอกบัวนะคะ ก็ใครอยากขออะไรตรงนี้ก็มาขอได้เลยนะคะ อยู่บริเวณด้านข้างนะคะ ก็เดี๋ยวเรไรจะพาอ่านประวัติคร่าวๆของพลายแม่ส้มก่อนเลยละกันนะคะ เขาบอกไว้ว่าผู้รักลูกรักผัวจนเป็นรักอมตะต้นกำเนิดนะคะ ยอดขุนพลบ้านค่าย นี่คือประวัติ เป็นผีตายท้องกลมค่ะ ซึ่งลูกศิษย์หลวงปู่ได้นำผงพลายและพลีกุมารทอง มาทำผงพลายกุมารหลังจากแต่งงาน นางส้มมีท้องครั้งแรกตั้งแต่เป็นสาวขณะท้องแก่ สามีกลับไปบ้านช้าก็เกิดความน้อยใจ เข้าใจว่าสามีคงไปติดผู้หญิงอื่น เลยใช้ปืนยาวของสามียิงตัวเองตาย โดยใช้ปากอมกระบอกปืนยาวแล้วใช้นิ้วเท้าเหนี่ยวไกปืน ก่อนเผาศพนางส้ม ลูกศิษย์หลวงปู่ ได้ทำพิธีขอน้ำมันพลาย โดยฝังกระป๋องไว้ใต้กองฟอน ลูกศิษย์หลวงปู่เล่าว่า ถ้าผีไม่ให้น้ำมันก็จะไม่ได้น้ำมัน แต่ถ้าผีให้น้ำมันก็จะไหลไปรวมกันที่กระป๋องกระป๋องนี้ น้ำมันนี้ก็เป็นส่วนประกอบในบรรดาน้ำมันทั้งหลายที่ท่านอาจารย์ชินพรนำมาผสมในการสร้างพระร่วมกับผงพรายกุมาร อ๋อ เข้าใจใช่ไหมคะที่อ่านมานี่ เดี๋ยวเราหันมาไหว้แม่ส้มกันดีกว่านะคะ มาขอพรอธิษฐานกันค่ะ เดี๋ยวเรไรขออธิษฐานก่อนเนาะ เรไรได้ขอพรแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอพรขอโชคขอลาภกับแม่ส้มนะคะ ก็ขออนุญาตเป็น เซียมซี แทนการจุดธูปแล้วกันนะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ทุกคนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คนไหนที่ศรัทธาแบบไหนก็ขอให้ภาวนาในในสิ่งที่ตัวเองศรัทธาแบบนั้นเนาะ ใครที่ชอบตัวเลขนะคะ เหมือนเรไรก็เอาตัวเลขนี้นะคะไป ไปเสี่ยงได้นะคะ แต่ก็อยากให้เสี่ยงแบบว่าทำให้ตัวเองไม่เดือดร้อนเนาะ ใครที่ถูกหวยรวยโชครวยทรัพย์นะคะ แม่ให้โชคให้พรกันไปแล้ว ก็อย่าลืมกลับมาทำบุญกันนะคะ ไม่ว่าจะวัดใดๆก็ตาม ไม่จำเป็นต้องเป็นวัดนี้ก็ได้ ก็ไปทำบุญแบ่งปันกุศลกันนะคะ ขออนุญาตเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวเลขนี้เวลาเรไรได้ไปนะคะ ทุกที่เรไรก็จะเอานำไปเสี่ยง เซียมซีที่เป็นใบ เรียกว่าทำนายดวงชะตานะคะ สาธุ ออกมาแล้วค่ะเลขแรกทุกคน อืม ได้สองตัวค่ะ สี่เจ็ด วันนี้แม่ส้มนะคะ ได้ให้ตัวเลขเราเลข สี่เจ็ด เดี๋ยวเรไรก็จะไปดูใบเซียมซีคำทำนายดวงชะตากันนะคะ ใครที่เห็นตัวเลขนี้ก็อย่าลืมนะคะ ได้โชคได้ลาภแล้วก็อย่าลืมกลับมาทำบุญกันนะคะ ก็โชคใครโชคมันนะคะ บุญใครบุญมันเนาะ ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนวันนี้นะคะ ที่ชมคลิปกันนะคะ จนตลอดจนจบคลิปเลยนะคะ เรไรก็ต้องขอบคุณมากๆที่คอยสนับสนุนกดไลค์กดแชร์ให้เรไรนะคะ เรไรก็จะพาทุกคนไปมูพาไป ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในทุกๆวัด เราเรียกว่าตามรอยวัดดังกันดีกว่านะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นวัดใครมีที่ไหนดีที่ไหนเด็ดที่ไหนดังนะคะ ขอพรแล้วสมหวังก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาในรายการได้เลยนะคะ มีสถานที่ที่ไหนที่แนะนำอยากให้เรไรไปก็สามารถบอกกันมาได้นะคะ เรไรก็ยินดีที่จะไปนะคะ มาที่วัดนี้แล้วจะพลาดไม่ได้เลยนั่นคือวัตถุมงคลนะคะ ของหลวงปู่ทิมนั่นเอง เดี๋ยวเรไรจะพาทุกคนไปดูกันว่ารุ่นที่เป็นความที่ต้องการของตลาดและลูกศิษย์ลูกหามากที่สุดนั้นคือรุ่นอะไรนะคะ แล้วตอนนี้เขามีวัตถุมงคลอะไรที่วางจำหน่ายกันอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวตามไปดูที่วัตถุมงคลกันเลยดีกว่าค่ะ เราก็มาถึงแล้วค่ะทุกคนจุดที่เป็นแบบว่าเรียกว่าได้จำหน่ายวัตถุมงคลนะคะ นี่ก็เรียกได้ว่ามีหลายจุดในวัดเลยทีเดียวนะคะ เราก็เลือกมาตรงจุดนี้นะคะ ตรงนี้แอร์เย็นมากเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมีผู้รู้นะคะว่าเอ๊ะรุ่นไหนที่แบบว่าเป็นความต้องการของตลาดที่สุดแล้วตอนนี้รุ่นไหนที่วงการพระเขาเล่นกันบ้างนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ต้องให้พี่เป็นคนให้ความรู้นะคะเรื่องวัตถุมงคลนะคะเพราะว่าหลวงปู่ทิมนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องวัตถุมงคลรุ่นไหนก็ปังก็ดังตรงนี้ต้องถามก่อนเลยอันดับแรกที่อยากรู้เพราะว่าตัวเองสัมผัสเดินไปรอบวัดเลยทำไมมีจุดจำหน่ายวัตถุมงคลเยอะ
วันหยุดหรือวันอะไรเงี้ยนะเสาร์อาทิตย์เนี่ยที่วัดเนี่ยคนจะมาเป็นจำนวนมากนะครับเขาเลยต้องกระจายจุดตามจุดข้างหน้าจุดตรงกลางแล้วก็จุดข้างหลังอ่าใช่ครับเพื่อว่าให้ความต้องการแบบคนที่มาทำบุญเนี่ยได้กระจายไปทุกจุดวัตถุมงคลก็เหมือนกันเพราะเป็นของทางวัดเหมือนกันหมด
อ๋อ ด้านหลัง เหมือนกัน อยากจะรู้อีกอย่างค่ะพี่ว่าตอนนี้เขามีแบบ รุ่นไหนที่นิยมกันบ้างในยุคตอนนี้เลยปัจจุบันนี้เลยค่ะ
อืม ปัจจุบันใช่ไหมครับเอาเป็นในปีนี้ก่อนก็ได้ครับในปีนี้เนี่ยเขาจะออกเป็นสองรุ่น
ใช่ค่ะ
นะครับสองรุ่นรุ่นแรกเนี่ยในปีนี้จะออกเป็นหน้าเกี้ยวอ่าอันนี้เขาเรียกว่าเป็นหาปัจจัยสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์
ค่ะ
อ่าศาลาธรรมาภิรัตน์อะไรศาลาหน้าเกี้ยวเนี่ยครับที่เป็นรูปหน้าเกี้ยวเนี่ยเนาะตรงนี้เนี่ยก็จะออกเหรียญ
ค่ะ ค่ะ
ออกเหรียญตามนี้เลยข้างหลังเขาจะเป็นหน้าเกี้ยว
อืม
เดี๋ยวหยิบให้ชม จะเป็นแบบนี้ นี่ครับจะเป็นชุดหน้าเกี้ยวก่อนในปีนี้นะ
โอเคค่ะทีมงานมาดูไหมคะ
ครับ
ชุดนี้เลยตอนนี้เลยค่ะคือปัจจุบันนะคะ
อ่า แล้วก็อีกสองอีกรุ่นอีกรุ่นหนึ่งจะออกในช่วงไหว้ครูครับก็จะออกเป็นเหรียญปกแปดรอบเป็นย้อนยุคนะครับย้อนยุคปกแปดรอบ
ค่ะ อื ม อันนี้เหรียญปก
ครับ แล้วก็ปิดตาอุตโม
อันนี้ปิดตา
ปิดตาอุตโมที่เขานิยมไปลอดซุ้มกันเนี่ยครับ
ค่ะเรไรไปรอดมาแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ
อ่า อ่าเนี่ยครับรุ่นนี้ออกในปีนี้
ยันยุ่งใช่ไหมคะ
ยันยุ่งครับยันยุ่งปิดตาอุตโมครับ
นี่แหละค่ะ แล้วอันนี้คือ
ปิดตาผงพายครับ
ปิดตาผงพายค่ะแล้วขุนแผนล่ะคะ
ฝังพลอย ขุนแผนเนี่ย
พายกุมาร
ขุนแผนพายกุมารนี่จะบอกว่าที่ตู้วัตถุมงคลเนี่ยของทางวัดตอนนี้ก็คือว่าจะให้เช่าเนี่ยเฉพาะรุ่นใหม่ๆอย่างเดียว
อื
เพราะรุ่นเก่าๆหรือรุ่นที่ทันหลวงปู่เนี่ยที่วัดจะไม่มีแล้ว
ม ไม่มีแล้ว
ใช่ครับจะเป็นย้อนยุคซะส่วนใหญ่
รุ่นไหนบ้างที่เขาเรียกว่าได้เห็น อ่า อภินิหารอิทธิฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะของของแบบรุ่นนั้นๆบ้างที่มีชื่อกันมาว่าแบบ
อืม แต่ละคนนะอ่า ก็แต่ละคนเขาจะใช้แบบว่าแตกต่างกันไปส่วนใหญ่ที่เจอเลยครับที่คนมาที่วัดเนี่ยเราต้องเจอเลยก็คือว่าหนึ่งเขาฝัน เขาฝันเห็นหลวงปู่แต่เขาไม่รู้ว่าหลวงปู่เกจิท่านนี้ท่านชื่อว่าอะไรน้องอันนี้หลวงปู่นี่คือรูปยืนหลวงปู่เลยใช่ไหมที่เป็นเอกลักษณ์เลยใช่ไหมใช่ครับก็ว่าเขาฝันฝันว่าหลวงคนนี้น่าจะอยู่ต่างจังหวัดน่าจะอยู่ทางน่านหรือทางลำพูนนี่แหละเขาฝันแต่เขาไม่รู้เกจิชื่อว่าอะไรเขาก็มาเจอกันตรงเนี้ย
อืม โอ้ ค่ะ
สรุปว่าเขาฝันมาแต่ไม่รู้เกจิชื่อว่าอะไรเนาะ
ค่ะ
ฝันเสร็จเขามาคุยกันแล้วก็มาที่วัดนี้โดยบังเอิญ
เรามาที่วัดนี้โดยบังเอิญด้วยอุ้ยขนลุกเลยค่ะทุกคน
ใช่ครับ อ่า
ค่ะพี่ก็วันนี้ขอบคุณพี่มากๆนะคะที่ให้ความรู้นะคะทางผู้ชมในรายการเรไรให้โชคนะคะแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่ฝากนิดนึงค่ะว่าวัตถุมงคลเนี่ยเปิดปิดตอนไหนแล้ววัดเนี่ย สามารถเข้ามาได้แค่ช่วงเวลาไหนบ้างแล้วก็มีสถานที่อะไรที่อยู่ใกล้ๆในวัดนี้ที่ที่เวลาแบบคนมาที่วัดนี้แล้วจะแบบเดินทางไปเที่ยวได้บ้างเงี้ยค่ะ
ก็สำหรับวัดนะครับถ้าเป็นตู้วัตถุมงคลหรือว่าภายในโบสถ์ภายในอะไรเงี้ยครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเปิดแปดโมงปิดห้าโมงนะครับส่วนที่จะมากราบด้านหน้าลานหลวงปู่เนี่ยคือเข้าได้ตลอดส่วนสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆก็จะเป็นอ่าถ้าพูดถึงวัตถุมงคลแล้วนะก็จะมีทางวัดละหารใหญ่ใช่ครับก็คือเราจะข้ามสะพานไปเนี่ยเธอเป็นวัดพี่วัดน้องเลย
ห้าโมง ด้วย อ๋อ
ก็เป็นวัดละหารใหญ่ก็จะเป็นหลวงพ่อศิลป์ครับหลวงพ่อศิลป์ก็จะเป็นศิษย์หลวงปู่ทิมเหมือนกัน
อื
นะครับแล้วก็จะเป็นวัดหนองกลับอ่าเขาเรียกว่าวัดสามพี่น้องเลย
ม ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้นะคะขอบคุณค่ะวันนี้เราก็ลารายการกันไปตรงวัตถุมงคลเลยก็แล้วกันนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคน
ครับผม ขอบคุณครับ
แล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะอย่าลืมนะบ๊ายบายค่ะ